สวัสดีแฟนบอลผู้สัญจรไปมาในเช้าวันที่ สิบหก กันยายนครับ คลิปนี้ไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนในรายการที่น่าสนใจว่าคู่ไหนเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง มาเริ่มกันที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สี่ คู่สุดท้ายครับ ที่ทางสเปอร์เปิดบ้านแพ้ต่ออาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของทางกาเบรียลมากาเยส และวูฟแฮมตันเปิดบ้านแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนอันดับตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมี สิบสอง คะแนน อันดับที่สองเป็นอาร์เซนอลมีอยู่ สิบ คะแนน อันดับที่สามนิวคาสเซิลมี สิบ คะแนน อันดับที่สี่ลิเวอร์พูลมี เก้า คะแนน อันดับที่ห้าแอสตันวิลล่ามี เก้า คะแนน และอันดับที่หกไบรตันมี แปด คะแนนครับ ขณะที่ตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับที่ สิบแปด เป็นของวูฟแฮมตันมี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เป็นเซาท์แฮมตันมี ศูนย์ คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นเอฟเวอร์ตันมี ศูนย์ คะแนนเช่นกัน ส่วนดาวซัลโวณตอนนี้ยังคงเป็นของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทำไป เก้า ประตูเช่นเดิม ขณะที่อันดับที่สอง ยังเป็น สี่ คนเดิมที่ทำประตูไปเท่ากันที่ สาม ลูก ทั้งจอห์นดูลัน โนนี่มาดูเอเก้ ไบรอันเอมเบลโม และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ มาต่อกันที่ลาลิก้าสเปนเกมที่ ห้า ที่คิโรนาเปิดบ้านแพ้ต่อบาร์เซโลนาไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ จากการทำประตูของดานี่โอโม เปดรี เฟรันตอเรส และก็ สอง ประตูจากลามินยามาล แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะทางบาเลนเซียไป สามต่อศูนย์ จากการทำประตูของคอนเนอร์กาลาเกอร์ อองตวนกริสมัน และก็ยูเลียนอัลวาเรส ลาสปามัสเปิดบ้านแพ้ต่อทางแอตเลติกบิลเบาไป สอง ประตูต่อสาม เซลตาบีโกเปิดบ้านชนะทางเรอัลบายาโดลิดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นของบาร์ซ่ามี สิบห้า คะแนน อันดับที่สองเป็นแอตเลติโกมาดริดมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สามเป็นเรอัลมาดริดมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สี่เป็นของบียาเรอัลมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ห้าเซลตาบีโกมี เก้า คะแนน และอันดับที่หกอาลาเบสมี เจ็ด คะแนน ขณะที่ตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับที่ สิบแปด เป็นของเกตาเฟ่มี สาม คะแนน อันดับ สิบเก้า ลาสพามัสมี สอง คะแนน อันดับ ยี่สิบ บาเลนเซียมี หนึ่ง คะแนน โดยที่อันดับดาวซัลโวตอนนี้ยังคงเป็นแบบเดิม ก็คืออันดับหนึ่งเป็นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำไป สี่ ประตู อันดับที่สอง คิลิอันเอ็มบัปเป้ สาม ประตู ชาบี้บอร์โดทำไป สาม ประตู ซันโดรามิเลส สาม ประตู และก็ดานี่โอโมที่ สาม ประตูเช่นกัน มาต่อกันที่เกมบุนเดสลีกาเกมที่สาม ที่เอาบวกเปิดบ้านชนะทางซังเปาลีไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ไม้ศูนย์ห้า เปิดบ้านแพ้กับทางเวเดอร์เบรเมนไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกมี เก้า คะแนน อันดับที่สอง ดอร์ทมุนด์มี เจ็ด คะแนน อันดับที่สาม ไลป์ซิกมี เจ็ด คะแนน อันดับที่สี่ ไฮเดนเฮมมี หก คะแนน อันดับที่ห้า เลเวอร์คูเซ่นมี หก คะแนน และอันดับที่หก ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมี หก คะแนนเช่นกัน ขณะที่ตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับ สิบหก เป็นของโบคุมมี ศูนย์ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ซังเปาลี ศูนย์ คะแนน และอันดับ สิบแปด โอสไตคิวมี ศูนย์ คะแนนเช่นกัน โดยที่อันดับดาวซันโวตอนนี้ สอง อันดับแรกที่ทำประตูไปเท่ากันที่ สี่ ลูกยังคงเป็นคนเดิม อย่างชางอันเดรกามาริช และก็แฮร์รี่เคน มาต่อกันที่การแข่งขันกันโชเซเรียอิตาลีเกมที่ สี่ ที่มอนซาเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง กายาลีเปิดบ้านแพ้ทางนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อสี่ โตริโนเสมอกับทางเลเช่ ศูนย์ต่อศูนย์ อาตาลันตาเปิดบ้านชนะทางฟิออเรนติน่า สาม ประตูต่อสอง และก็เจนัวเปิดบ้านเสมอกับทาง เอ เอส โรม่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยที่ผลตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งนาโปลีมี เก้า คะแนน อันดับที่สองอินเตอร์มิลานมี แปด คะแนน อันดับที่สามจูเวนตุสมี แปด คะแนน อันดับที่สี่โตริโนมี แปด คะแนน อันดับที่ห้าอูดิเนเซ่มี เจ็ด คะแนน และอันดับที่หกเวโรนามี หก คะแนนเช่นกัน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับ สิบแปด ยังเป็นของโคโมมี สอง คะแนน อันดับ สิบเก้า กายาลี สอง คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เวเนเซียมี หนึ่ง คะแนน ขณะที่อันดับดาวซันโวนั้นยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก โดยที่อันดับหนึ่งร่วมนั้นทำไป สี่ ประตูยังเป็นของ สอง คนเดิมอย่างทางมาเตโอเลกกี้และก็มาคุสตูลาม มาต่อกันที่การแข่งขันลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่สี่ ที่ทางลองนั้นเปิดบ้านเสมอกับโอลิมปิกลียงไป ศูนย์ต่อศูนย์ สตาร์บุกเปิดบ้านเสมอกับอองเช่ไป หนึ่งต่อหนึ่ง น้องเปิดบ้านแพ้ต่อแรงมา หนึ่ง ประตูต่อสอง ตูลูสเปิดบ้านชนะจางเลออาฟมา สองต่อศูนย์ แลนส์เปิดบ้านชนะจางมงปริเย่มา สาม ประตูต่อศูนย์ ซึ่งทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้เปเอสเชยังคงรั้งอันดับที่หนึ่งมี สิบสอง คะแนน อันดับที่สองมาร์เซย์มี สิบ คะแนน อันดับที่สามโมนาโกมี สิบ คะแนน อันดับที่สี่ลองมี แปด คะแนน อันดับที่ห้าน้องมี เจ็ด คะแนน และอันดับที่หกแลงมี เจ็ด คะแนนเท่ากัน ขณะที่ตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับ สิบหก เป็นของแซงเอเตียนมี สาม คะแนน อันดับ สิบเจ็ด อองเช่ หนึ่ง คะแนน และอันดับ สิบแปด มงปริเย่มี หนึ่ง คะแนนเช่นเดิม ในส่วนของอันดับดาวซันโวณตอนนี้ อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นของเมสันกรีนวูดที่ทำไป ห้า ประตู อันดับที่สองเบลลี่บากอล่าที่ สี่ ประตูเช่นเดิม มาต่อกันที่การแข่งขันแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ ห้า เกมตกค้างเกมสุดท้าย ที่เป็นทางฝั่งของปอร์ตมัดเปิดบ้านแพ้ต่อทางเวสต์บรอมวิชไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ทำให้ผลตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นทางเวสต์บรอมวิชมี สิบสาม คะแนน อันดับที่สองซันเดอร์แลนด์ สิบสอง คะแนน อันดับที่สามแบล็กเบิร์นโรเวอร์มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับที่ ยี่สิบสอง เป็นเฮาซิตี้มี สาม คะแนน อันดับที่ ยี่สิบสาม พอร์ตมัธมี สาม คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบสี่ เป็นคาร์ดิฟมี หนึ่ง คะแนน ในส่วนของอันดับดาวซันโวนั้น อันดับที่หนึ่งเป็นจอร์จมาจ้าที่ขยับขึ้นมาเป็น ห้า ประตู ส่วนอันดับสองร่วมนั้นยังคงเป็น สาม คนเดิมอย่างทางดันแคนวัตมอร์ มาร์คแฮร์ริส และก็ยูกิโอฮาชิ ที่ทำไปคนละ สี่ ประตู มาต่อกันที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเกมที่ห้าที่ปอร์โตเปิดบ้านชนะทางฟาเลนเซ่ไปสองประตูต่อหนึ่ง เอสโตริลเปิดบ้านชนะทางนาซิองนาวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ และก็บรากาเปิดบ้านแพ้ต่อทางวิกตอเรียกิเมไลส์ไปศูนย์ประตูต่อสอง โดยที่ผลตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่สิบห้าคะแนนอันดับที่สองปอร์โตสิบสองคะแนนอันดับที่สามวิกตอเรียกิมาไลส์สิบสองคะแนนและอันดับที่สี่ฟามาริคาวมีสิบคะแนนขณะที่อันดับดาวซันโวนั้นอันดับที่หนึ่งยังคงเป็นของวิกตอร์เกียวคีเลสที่ทำไปแปดประตู มาต่อกันที่เกมไทยลีกเกมที่หกที่เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะทางสุโขทัยไปถึงสี่ประตูต่อสองอุทัยธานีเปิดบ้านชนะทางระยองไปสามประตูต่อหนึ่ง ประจวบ เอฟ ซี เปิดบ้านชนะทางขอนแก่นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านชนะทางราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีสิบหกคะแนนอันดับที่สองการท่าเรือสิบสี่คะแนนอันดับที่สามเมืองทองสิบเอ็ดคะแนนและอันดับที่สี่แบงคอกมีสิบเอ็ดคะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้นอันดับที่สิบสี่เชียงรายยูไนเต็ดมีสี่คะแนนอันดับสิบห้านครปฐมมีสามคะแนนและอันดับสิบหกขอนแก่นมีอยู่หนึ่งคะแนน และมาส่งท้ายกันที่ไทยลีกสองเกมที่ห้าที่ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านชนะทางลำปาง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่ง จันทบุรีเปิดบ้านชนะทางสุพรรณบุรีไปสามประตูต่อหนึ่ง ศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเชียงใหม่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกษตรศาสตร์เสมอกับทางพลังการไปสามประตูต่อสาม ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นชลบุรีมีสิบห้าคะแนนอันดับที่สองเป็นแพร่มีสิบสามคะแนนอันดับที่สามมหาสารคามมีสิบคะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้นอันดับที่สิบหกเป็นพัทยามีสามคะแนนอันดับสิบเจ็ดเป็นเชียงใหม่มีสองคะแนนและอันดับสิบแปดสุพรรณบุรีมีหนึ่งคะแนน และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันที่น่าสนใจในค่ำคืนที่ผ่านมาอยากให้เพิ่มลีกไหนหรือมีอะไรแนะนำหรือจะคอมเมนต์ทักทายไว้ด้านล่างได้เลยครับ จะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอให้วันนี้เป็นเช้าที่สดใสโชคดีในการทำงานทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ